เจี๊ยบ กนกพร อดีตนักร้องดัง ป่วยมะเร็งเจอกับตัวเต็มเต็มผลของการถูกรางวัลที่หนึ่ง จากกรณีที่เจี๊ยบ กนกพร อดีตนักร้องดัง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งซึ่งเธอนั้นได้เปิดที่มาของหวย โดยกล่าวว่าที่ถูกรางวัลมาจากความบังเอิญ จากการเห็นคนแก่ถือไม้เท้ากำลังซื้อของที่ห้าง พวกของใช้น้ำมันน้ำปลาจากนั้นเธอนั้นก็ให้แคชเชียร์คิดเงินให้ โดยเธอเป็นคนจ่ายเอง จากนั้นคุณยายจึงอวยพรขอให้ค้ำคูณ ยายจึงให้โชคอย่าลืมนะซื้อ 82 ก่อนเธอออกจากห้างเห็นแผงลอตเตอรี่เห็นเลข 82 ที่มีใบเดียวและถูกรางวัลที่หนึ่ง และในเวลาต่อมา เจี๊ยบ กนกพร นั้นก็ได้ประกาศตามหายายชราหลังให้โชคใหญ่บอกเลขรางวัลที่หนึ่ง จนเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงโดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปคุณยายคนดังกล่าว พร้อมระบุข้อความว่า ตามหายายที่อยู่ในคลิปนี้ที่ให้โชคเจี๊ยบค่ะ ก่อนเธอนั้นได้มอบเงินสดให้คุณยาย 1,000 บาท และฝากไว้กับครอบครัวคุณยายอีก 10,000 บาทเพื่อความปลอดภัยของคุณยาย ต้องบอกว่าล่าสุด เจี๊ยบ กนกพร นั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอหลังเจอกับตัวเต็มๆผลของการถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าตั้งแต่วันที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง จนถึงวันนี้ก็2 วัน 3 คืนฉันยังไม่ได้นอนหลับเต็มตาเลยทุกคนโทรศัพท์ฉันทำไมถึงมีพี่น้องเยอะจัง ขยี้ตาหาวพี่น้องทั่วประเทศคนไม่เคยรู้จักก็บอกว่าเป็นพี่น้องกัน ก็โทรมาเต็มเลยมีแต่คนลำบากไม่ลำบากก็มีแต่ฉันคนเดียวเนาะโอ้ยอย่างเพิ่งโทรมากันนะพี่น้องเอ๋ย รอให้ฉันใช้หนี้ใช้สินให้มันเสร็จก่อนหนี้สินฉันก็เยอะอยู่ค่ะอย่าเพิ่งโทรมานะ